วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการต่อสายไฟตู้ Consumer Unit รุ่นที่มีกันฟ้าผ่านะครับ ตู้ Consumer Unit รุ่นที่มีกันฟ้าผ่านะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายสุด สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการต่อสายไฟตู้ Consumer Unit รุ่นที่มีกันฟ้าผ่านะครับ ตู้ Consumer Unit รุ่นที่มีกันฟ้าผ่านะครับ ก็จะมีหน้าตาเหมือนตามตัวอย่างที่ผมได้เตรียมมาในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ ซึ่งรุ่นที่เรากำหนดมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นขนาด2โพนะฮะคุมได้ทั้ง line ทั้ง neutral นะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นตัว main breaker นะครับ ไม่ว่าจะเป็น main ธรรมดาหรือเป็น main กันดูดนะฮะก็อยู่ที่ว่าเราซื้อรุ่นไหนไปนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกลูกย่อยที่เราเอาไปต่อใช้งานนะครับ ส่วนวิธีการ ต่อใช้งานนะครับ ก็จะมี ข้อกำหนดดังนี้นะครับ 1 ก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าตัว มิเตอร์ที่เราติดเนี่ยมันเป็นขนาดกี่แอมป์นะครับ 2 แล้วก็เลือกตัว main breaker เนี่ยให้เหมาะสมกับ ตัว มิเตอร์ของการไฟฟ้าที่เราขอมานะครับ จากนั้นก็เลือกสายไฟนะครับ เขาก็จะมีมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ นะครับว่าติดมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่ต้องใช้สายไฟเบอร์อะไรนะครับเราก็ติดตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึง การต่อใช้งานนะครับ ตรงนี้เราเปิดตู้ออกมานะครับ เราก็จะเห็นเป็นตู้เปล่าๆ ตอนนี้ยังไม่มีการต่อสายไฟไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Surge Protection นะฮะ จะเห็นว่าตรงที่หน้าจอเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีไฟนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นแค่แถบสีเฉยๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันหนึงเนี่ยมันชำรุดเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีแดงเหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้คือแสดงว่ามันเสีย ก็ให้ทำการเปลี่ยนตัว Surge Protection ตัวใหม่นะครับ ครับ เริ่มแรกในการต่อสายไฟนะครับ เราก็จะไล่มาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสายเข้ามา 2 เส้นนะครับ ตรงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้สายไฟเท่าขนาดจริงนะฮะเพราะว่าที่ใช้สายขนาดเล็กเนี่ยเพราะว่าสายเนี้ยมันมีสีทำให้เวลาที่เรา ดูเนี่ยมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่า แต่ว่าในการต่อใช้งานจริงเนี่ยเราก็ให้ดูตามตารางนะครับ สายเมนต้องใช้เป็นเบอร์อะไร ถ้าเกิดว่าเป็นมิเตอร์5/15 ใช้ทองแดงเบอร์ 4 นะฮะถ้าเป็น 15/45 นะครับก็เป็น ทองแดงเบอร์ 10 นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น 30/100 ก็เป็นทองแดงเบอร์ 35 นะครับ เราก็ต้องเลือกใช้ขนาดให้ถูกต้องก่อนนะฮะครับ แล้วก็สายที่มา 2 เส้นนะครับ สายขั้ว neutral สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ให้เราต่อไปที่ bar ground ก่อนนะครับ เข้าช่องไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมจะเข้าช่องแรกเพื่อความสวยงามนะฮะ จากนั้น ออกจากตัว bar ground เนี่ยให้เราต่อเข้ามาที่ตัว ด้านบนที่ขั้ว neutral ของ main breaker ครับ ครับจากนั้นนะครับ สายที่ต่อไปแท่งกาวนะครับใช้เป็นสายสีเขียวแถบเหลืองอันนี้นะฮะ เราก็ ต่อออกไปที่แท่งกาวที่อยู่นอกบ้านนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับในการตอกแท่งกาวเนี่ยเราก็ต้องมีการทดสอบความต้านทานดินด้วยนะครับว่าจะต้องไม่เกิน 5 โอห์มตามมาตรฐานเพราะว่าถ้าเกินจากนั้นน่ะมันทำให้มีผลต่อเวลาถ้าตัว Surge Protection เนี่ยมันทำงานแล้วไฟมันถูกส่งไปยังกาวเนี่ยแล้วลงดินไม่สะดวกทำให้เวลาจะป้องกันฟ้าผ่าหรือไฟกระชากเนี่ยมันทำให้ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับครับเมื่อต่อสายกาวเสร็จแล้วนะฮะตัว neutral ที่ออกมาจากตัว main breaker เนี่ยนะครับให้เราต่อไปที่ bar neutral นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการต่อตู้ Consumer ทั่วไปนะฮะ ด้านล่างเขาจะมีเขียนตัว N นะฮะแล้วก็ต่อไปที่ bar neutral ที่อยู่ด้านขวา นะครับตรงนี้บาร์เนี่ยเราไม่สามารถสลับกันได้นะครับเพราะว่าบาร์ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะถึงตัวโครงนะครับแต่ส่วนบาร์ด้านขวาเนี่ยมันจะไม่ถึงโครง มันก็จะมีผลต่อการทำงานของตัวกันดูดด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราต่อสายไฟนะครับไปที่ตัว Surge Protection นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เขียนไว้บนตัว Surge ด้วยว่าอันไหนขั้ว L อันไหนขั้ว N นะฮะ ก็ให้เราต่อให้ถูกต้อง ตัว neutral จะอยู่ด้านขวามือนะฮะติดกับตัว main breaker เลย ครับแล้วก็ตัวขั้วลายที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับก็ให้ไปเข้า ที่ขั้ว ลายของ main breaker นะครับ จะอยู่ด้านขวาที่สติกเกอร์ด้านบนนะฮะถ้าเป็นตัว main กันดูดเนี่ย ของนาโนนะครับก็ต้องเข้าที่ด้านบนเท่านั้นนะฮะเราจะเข้าด้านล่างแล้วมันจะมีปัญหาทำให้เบรกเกอร์ชำรุดเสียหายได้นะครับเพราะนั้นต้องเข้าที่ด้านบนนะฮะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อตู้ Consumer Unit รุ่นที่มีตัวกันฟ้าผ่าในตัวนะครับก็ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถนำเอาไปต่อใช้งานได้เองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจก็สามารถแอดไลน์ Nano Service เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็จะขึ้นอยู่ตรงด้านข้างนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ